ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านทุกท่านครับผมนะครับพิษณุบุญยืนครับหรือที่เรียกกันว่าปู่จานลองไม้นะครับผมวันนี้ก็มีโอกาสนะฮะได้มาพบปะนะครับกับเครือข่ายรณรงค์เลิกบุหรี่นะครับผมก็วันนี้ก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับผมในการมาร่วมกิจกรรมนะครับเพื่อนะครับผม บอกผ่านส่งผ่านเมสเสจบางอย่างข้อความบางอย่างให้กับเยาวชนวัยรุ่นทั้งหลายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเลิกบุหรี่นะครับและเรื่องของบุหรี่นะฮะถามว่าเอ๊ะปู่จ๋าเนี่ยสูบบุหรี่มาหรือเปล่าสูบบุหรี่มานานไหมอันนี้ผมต้องตอบนะครับว่าตอนเป็นวัยรุ่นฮะ ผมสูบบุหรี่ครับผมสูบมา10 ปีฮะ นะครับก็ใช้เวลาสูบมานี่ก็คือ10 ปีนี่คือแบบสุขภาพแย่มากนะฮะสาเหตุที่ ต้องเลิกก็เพราะว่าต้องใช้เสียงในการทำมาหากินนะครับผมการสูบบุหรี่นั้นทำให้เรา ทำมาหากินไม่ได้นะครับผมทำให้เสียงผมมันแย่ลงทำให้ผมรู้สึกว่าร่างกายผมมันอ่อนล้าอ่อนเพลียนะฮะผมหลักการของการ เลิกบุหรี่เนี่ยนะฮะการเลิกบุหรี่เนี่ยถามว่ายากไหมเอาแบบตอบไม่โลกสวยเลยคือโคตรยากเลยครับผมแต่จะดีมากถ้าคุณไม่ไปสูบตั้งแต่แรกผมเนี่ยนะฮะผมไปลองฮะเรื่องของเรื่องคำว่ายาเสพติดเนี่ยเวลามันเสพแล้วมันติดทีแรกเราคิดว่าเฮ้ยดูดไปเล่นๆไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูดไปงั้นแหละพอดูดปุ๊บมันเริ่มติดติดแล้วมันเลิกไม่ได้ ต้องมาถึงจุดหนึ่งถึงจะเลิกได้การเลิกบุหรี่ที่ดีที่สุดอย่าใช้วิธีการลดนะครับผมเนี่ยลองมาหมดแล้วทุกวิธีเวลาลดบุหรี่เราจะเริ่มจากเฮ้ยวันนี้ดูด2ตัวว่ะ เฮ้ยวันนี้ดูดตัวเดียวพอปุ๊บดูดตัวเดียวปุ๊บเดี๋ยวมันก็ดูดไม่เป็นไรพรุ่งนี้ค่อยเลิกมันก็ต่อไปเรื่อยๆคือการหักดิบครับท่านผู้ชมครับ หักดิบประกาศไปเลยว่ากูแน่กว่ามึงบุหรี่ตั้งแต่นี้ไปมึงไม่สามารถทำร้ายกูได้อีกมึงออกไปจากชีวิตกูบุหรี่ออกไป ต้องตั้งมั่นต้องตั้งปณิธานแล้วส่งพลังให้ตัวเองให้สูงสุดวัยรุ่นและเยาวชนทางบ้านพี่บอกเลยว่าบุหรี่นะฮะ ถามว่ามันดียังไงพี่ก็ยังไม่รู้ว่ามันดียังไงทำไมพี่ถึงไม่ติด แล้วทีนี้นะครับมันเป็นปัญหาหนึ่งคือนะครับบุหรี่เนี่ยพอสูบไปนานๆเนี่ยนะฮะ ถ้าเป็นวัยรุ่นเยาวชนฮะแฟนจะไม่ชอบ เพราะปากมันเหม็น นะครับผู้หญิงก็ไม่ชอบนะส่วนใหญ่ผู้หญิงไม่ชอบนะสมรรถนะ ของร่างกายสมรรถภาพต่างๆเสื่อม มันจะไม่อึดเข้าใจตามที่พี่พูดแล้วมึงจะเข้าใจเองว่าความไม่อึดอ่ะ มันแย่กว่าการติดบุหรี่แค่ไหนนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับวัยรุ่นและเยาวชนที่อยู่ทางบ้านและรับชมคลิปนี้อยู่นะครับผมใครที่คิดจะริลองบุหรี่อย่านะฮะอย่าเข้ามา เข้าแล้วออกยาก ส่วนใครที่ ตั้งใจ ว่าจะเลิกบุหรี่ อันนี้ผมขอเป็นกำลังใจนะครับ อย่าใช้วิธีการลดนะฮะ มันจะเลิกไม่ได้ วิธีลดบุหรี่ หรือหาบุหรี่นู่นบุหรี่นั่นบุหรี่นี่บุหรี่นู่นมาสูบแทน ไม่ได้ ใจล้วนๆ ไม่สูบคือไม่สูบ ไม่สูบคือทิ้งเลย เลิกบุหรี่แค่อ้านิ้วจบ